Per loro
สม เด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเน้น
rischiava di non essere più il momento dell'incontro con il Signore,
ย้ำ ให้หลีกเลี่ยงความน่าซื่อใจคด
ma un'occasione per ostentare perbenismo e finta pietà.
รับใช้ผู้อื่นอย่างถ่อม ตนและด้วยความอ่อนโยน เที่ยงวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนบุญเปโตร วันนี้พระองค์ทรงเน้นย้ำถึงการที่พระเจ้าทรงเรียกร้องเราให้ตำหนิและหลีกเลี่ยงความน่าซื่อใจคดและให้รับใช้ผู้อื่นอย่างถ่อมตนด้วยความอ่อนโยนแทน
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
ก่อนทรงนำสวดสมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำพิจารณา พระวรสารประจำวันของนบุญมาระโกบท
Vangelo della liturgia
ที่
oggi ci parla di Gesù
12 ข้อ 38 ถึง
che nel Tempio di Gerusalemme
44 เรื่องพระเยซูเจ้าทรงประณามบรรดาธรรมจารย์
denuncia davanti al popolo
ซึ่งเป็นเรื่องราวตอนที่พระเยซูเจ้าทรงประณามความน่าซื่อใจคดของบรรดาธรรมจารย์ในพระวิหารแห่งกรุงเยรูซาเล็มทรงบอกเราให้ระมัดระวังคนน่าซื่อใจคดและให้เราเป็นคนที่ซื่อสัตย์เปี่ยมด้วยความรักและความน่าเชื่อถือพระองค์ตรัสว่า
l'atteggiamento ipocrita di alcuni scribi. A quest'ultimo era affidato un ruolo importante nella comunità di Israele. Leggevano, trascrivevano e interpretavano le scritture,
บรรดาธรรมจารย์เหล่านี้มี บทบาทสำคัญในหมู่ชาวอิสราเอล
perciò erano tenuti in grande considerazione
และถึงแม้พวกเขาจะอ่านถอด
e la gente
ความและตีความพระคัมภีร์ได้จนได้รับ
prestava loro reverenza.
การยกย่องอย่างสูง
Al di là delle appartenenze, però,
แต่ช่างน่าเศร้าที่พฤติกรรมของพวกเขา
spesso il loro comportamento
ช่างไม่สอดคล้องกับสิ่งที่สั่งสอน
non corrispondeva a ciò che insegnavano,
ธรรมจารย์บางคน อาศัยชื่อเสียงและอำนาจที่ตนมีไปดูถูกผู้อื่น
non erano coerenti. Alcuni, infatti,
ทำตัวเย่อหยิ่งและปกปิดตัวเองภายใต้หน้ากากอันจอมปลอมของความน่านับถือและการ
forti del prestigio e del potere di cui godevano,
ยึดถือบทบัญญัติ
guardavano gli altri dall'alto in basso.
พฤติกรรมเช่นนี้น่า เกลียดมาก
È molto brutto questo guardare l'altra persona
เพราะ การดูถูกผู้อื่นเป็นเรื่องที่เลว ร้าย
dall'alto in basso.
จากนั้นพระองค์ทรงรำพันว่า
E loro si davano queste aree
ยิ่งไปกว่านั้นคำภาวนา
e nascondendosi dietro una facciata di finta
ของคนเหล่านี้เสี่ยงที่จะสูญเสียความหมายไปในขณะพบปะ
rispettabilità
กับพระเจ้า
e di legalismo,
จนกลับกลายเป็นโอกาสให้แสดงความเชื่อและคุณธรรมแบบผิดๆแทน
si arrogavano dei privilegi e arrivavano persino a commettere veri e propri furti
ในบริบทนี้พระเยซูเจ้าทรงตักเตือนเราให้ หลีกเลี่ยงคนประเภทนี้
a danno dei più deboli, come le vedove.
ให้ระวังและอย่าได้ไปเลียนแบบพวกเขาเป็นอันขาด
Invece di usare
แต่ตรงกันข้ามกับพระวาจาและพระแบบฉบับของพระเจ้าพระองค์ทรงสอนเรื่องของอำนาจที่
il ruolo di cui erano investiti per servire gli altri, ne facevano uno strumento di
แตกต่างออกไปมาก พระองค์ตรัสถึงอำนาจในแง่ของการเสียสละตนเองและการรับใช้ผู้อื่นด้วยความถ่อมตนและด้วยความอ่อนโยนเยี่ยงพ่อและแม่
prepotenza e manipolazione. Guardavano la gente, alcuni, dall'alto in basso.
โดยเฉพาะกับผู้ที่ขัดสน
E succedeva che
พระเจ้าทรงเชื้อเชิญผู้มีอำนาจให้มองผู้อื่น
anche la preghiera per loro
มิใช่เพื่อจะไปดูหมิ่นพวก
rischiava di non essere più il momento dell'incontro con il Signore,
เขา หากแต่ให้มอง เพื่อยกระดับพวกเขามอบความหวังและความช่วยเหลือให้กับพวก
ma un'occasione per ostentare perbenismo e finta
เขา ต่อมาพระองค์ทรงเชื้อเชิญสัตบุรุษ
Utile per attirare l'attenzione della gente e guardare i consensi.
ว่า พี่น้องชายหญิงทั้งหลาย
Ricordiamo quello che Gesù dice della preghiera del pubblicano e del peccatore,
ขอพวก เราได้ตั้งคำถามให้ กับตัวเองสัก 2-3 ข้อว่า ฉันควรประพฤติตนอย่างไร
del
ในขอบเขตของ
fariseo e del pubblicano, di questa gente.
ความรับผิดชอบของฉัน ด้วยความถ่อมตน
A combattere in noi stessi
ห รือว่าด้วยความภาคภูมิใจในตำแหน่งหน้าที่ของฉัน
la tentazione dell'ipocrisia.
ฉันมีความใจกว้างและให้ความเคารพต่อผู้อื่นบ้างหรือเปล่า
Gesù dice a loro ipocriti.
หรือว่าฉันปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างหยาบคายและแบบเผด็จการ
È una grande tentazione l'ipocrisia e ci aiuta a fare del bene senza apparire
และกับพี่น้องชายหญิง ของฉันที่เปราะบางกว่าล่ะ
e farlo con
ฉันได้ให้ความใกล้ชิดกับพวกเขาและพร้อมที่จะช่วยพวกเขาให้กลับมายืนหยัดได้อีกครั้งหรือเปล่า
semplicità. A combattere in noi stessi la tentazione dell'ipocrisia. Gesù
จึงขอพระนางมา รีผู้ได้รับพระพร
dice a loro ipocriti.
โปรดทรงช่วยเรา ให้ต่อสู้กับมารผจญในตัวของเราอย่างความน่าซื่อใจ
È una grande tentazione l'ipocrisia e ci aiuta a fare del bene senza apparire
คด ที่ พระเยซูเจ้าทรงเรียกมันว่า เป็นการเสแสร้ง
e farlo con
ความน่าซื่อใจคดเป็นมารผจญอันใหญ่หลวง
semplicità. E a tutti auguro
และดังนั้นจึง ขอพระแม่โปรดทรงช่วยเราให้กระทำความดีด้วยความเรียบง่ายและไม่
una buona domenica. Per favore, non dimenticatevi di pregare per me.
โอ้อวดด้วย เถิด
Buon pranzo e arrivederci.